ครับ โอเค ก็ตามคาดนะครับ นี่ไซส์ขนาดนี้นะครับ แก่แล้ว ไอ้ตัวนี้แก่แล้ว มันขายพวกนี้นะครับ ประมาณนี้ ขายถูกๆ ขายเท่าราคาตลาดเลยนะครับ เนาะ เห็นนะ เห็นแวบๆ ข้างใน เก็บได้นะครับ จะหลบตาหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่เราก็ไปขาย ทำถุงละ 20 บาทนะครับ ได้ประมาณ 10 กว่าถุงอยู่นะครับ เพราะว่าเราเก็บตรงโน้นก็อีกถุงนึงนะครับ วันนี้มาเก็บช่วยกันครับ เนี่ย อยู่นี่เยอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บใหม่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ย ลูกเล็กเราก็ขายสองลูก 10 บาทนะครับ ให้สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันไม่เยอะนะครับ ครอบครัวเล็กๆ ก็หนึ่งคาบพอดี โอเคครับ สวัสดีครับ